ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งน่ารักน่ารักทั้ง สิบสอง ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ได้ได้
เออดีใจอ่ะเงียบแล้ว
สวยไหม
ไม่อะค่ะถาม
อ่ะ
อัปเดตสถานะหัวใจตอนนี้หน่อยเป็นยังไงบ้าง
สวยไหมคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สถานะโสดใช่ไหมคะ ก็ตอนนี้ก็
นี่บอกเลยนะคะว่าเห็นภาพนิ่งเห็นวี
เรียกว่ามีมีคนคุยคุยอยู่
ที อาร์
ยังเป็นคนเดิมหรือเปล่าคะ
สวย
เดิมที่เคย
กับท็อป
ตัวจริง
บอกไหม
ไม่ใช่ <laughs> คือ
สวย อุ้ย โบรา
คืออันนั้นก็ไม่ไม่ได้คุยแล้วนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเรามีความคล้ายกันค่อนข้างในหลาย
โอ้โหนี่สวยจริงๆถามนิดนึงแล้วกันนะคะรู้สึกยังไงบ้างกับการเป็น
ๆเรื่อง ก็คือแบบ มีความเป็นผู้นำ เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
brand ambassador ของ
ก็เลยรู้สึกว่าถ้าอยู่กันต่อไปเนี่ยอาจจะตีกันได้อ่าเพราะเพราะว่าต่างคนต่างเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้คุยกันนานเท่าไหร่ละคะ
ห่างกันนานแล้วค่ะตั้งแต่ช่วงเดือนแบบอ่า ธันวามกราที่ผ่านมา แต่เราก็แบบว่าเออเงียบๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะ
รู้สึกชอบ Evil ค่ะแล้วก็ขอบคุณกับแบรนด์
ตอนนั้นแค่เคยแบบให้สัมภาษณ์ว่าเออแค่คุยคุยกัน
Evil Skin ด้วยเพราะว่าได้ใช้เครื่องสำอางที่ดีๆแบบนี้
ด้วยความที่เป็นคนแบบว่าลืมไปว่าเฮ้ยเวลาให้สัมภาษณ์ต้องบอกว่าไม่มี <laughs> แต่นั้นบอกว่าก็มีก็คุยก็คุยเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่
อันนี้อันนี้อยากคำถามเจาะจงนะอยากรู้จริงๆนะคะมองผิวหน้าคนเนี่ย ผิวดี
ไม่นึกว่าแบบว่าสุดท้ายแล้วจะไปออกว่าอ้อเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยแบบ
อยากทราบว่าดูแลรักษาผิวยังไงคะ 피 부 관리 좋아 보인다 고 어떻 게 관리
ไม่เป็นไรก็
เหมือนพี่
하는
ถือว่า
แอคุยกันแค่สามเดือนนิดๆสามสี่เดือน
지 물어보 신 거예요 เอง
ประมาณสามเดือนค่ะ
เออ
มันเหมือนนะตอนนั้นมันเหมือนเข้ากันได้ทุกอย่างเลยนะ
อย่างแรกเลยก็คือดื่มน้ำเยอะๆค่ะ
ใช่มันโอเค คือคือพี่เขาก็ดีมากอ่าเขาเขา
เราก็ต้องใช้เครื่องสำอางของ Evil Skin ด้วยอ่าถูกต้อง
perfect ทุก อย่างเลยอันนี้อันนี้พูดตรงๆนะคะแต่ว่ามันเหมือนกับนิสัยนิสัยส่วนตัวมันไปไม่ได้จริงๆ
นะคะ อยากจะถามคุณชาซูบินนิดนึงนะคะว่ารู้ไหมวันนี้เนี่ยมีแฟนคลับ
เพราะว่าต่างคนต่างก็แบบมีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างค่อนข้างที่จะแบบมีความเป็นช้างเท้าหน้าสูงทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
오 늘 팬 클럽 들 이 많 이 오 신 것 같 아요.
เป็นการห่างกันโดยดีจบด้วยดี
ไหนขอเสียงหน่อยสิคะขอเสียงหน่อย
จบด้วยดีค่ะ
เป็นเพื่อนกันอยู่ไหมคะทุกวันนี้
อ่าถ้าถ้าสมมติว่ามีอะไรแบบว่าช่วยเหลือกันก็ก็ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ติดต่อเท่าไหร่
เยี่ยมเลยจริงๆนะคะแล้ววันนี้เนี่ยรู้ไหมว่าเขาแอบไปซุ่มทำอะไรมาให้คุณแชซูบินด้วย
แล้วอย่างธุรกิจ
팬클럽들이 준비한 건 어, 채 수빈 씨 위해 있는 거예요.
อะไรนะ คนล่าสุดเหรอคือ คุยแล้วก็หายคุยแล้วก็หายเหมือนผีเลยค่ะ <laughs> เออ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยคนล่าสุดเหรอ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าแฟนคลับ
มาด้วยไหมคะวันนี้ เห็นรอๆอยู่คนนึง
ไม่ได้มาไม่ได้มา อุ้ย
같이 보시죠.
มีหล่อด้วยเหรอ
어떤 거 준비 했는지 같이
คนไหนคะคนไหน ไม่มีไม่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 ได้มีแบบเป็นตัวเป็นตนขนาดนั้นค่ะแต่ว่าแบบก็คุยคุยอยู่ศึกษาอยู่เรียกว่าศึกษาอยู่ดีกว่า
เป็นแถวแถวนี้หรือว่านอกวงการไปเลยฮะ
นอกวงการค่ะนอกวงการแล้วก็ไม่รวย
แล้ว
พี่อาอันนี้คุย
<laughs> จบ ไม่รวย
เนี่ย
ไม่รวยค่ะ
พี่อามีคนมาทำความรู้จักเยอะไหมคะ
แล้ว
อะไรนะคะ
ไม่เข้ามาจีบเยอะไหม
อ่าส่วนใหญ่เราเราจะเข้าหาเขาก่อนนะ <laughs> ไม่หรอกก็คือเหมือนกับทำงานแล้วก็เจอกันก็ก็มีแบบว่าคุยกันเตาะกันแต่แต่เข้าใจเขาว่าเตาะป่ะเตาะก็คือไม่ได้จีบ
อ๋อ ก็เอลเอล
แต่แค่ แค่แบบเตาะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ได้มีความคืบหน้าในความสัมพันธ์เท่าไหร่ค่ะ
เข้าใจ
เข็ดไหมครับแบบว่าที่ไม่ยอมเปิดตัวเพราะว่าเข็ดหรือเปล่าว่ากลัวเปิดไปแล้วมันก็จะเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ประมาณนั้นคือจริงๆตอนนั้นก็อย่าเรียกว่าเปิดตัวเลยเรียกว่าบังเอิญไปงานด้วยกันแล้วก็บังเอิญมีพี่ๆนักข่าวมาก็เลยให้สัมภาษณ์ว่าโอเคก็คุยกันอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ย
และกับคนนี้มีโอกาสจะลุ้นไหม
ตอนนี้ยังดีกว่าน่าจะขอเวลาอีกสักปีสองปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นบอกว่าสเปคไม่ชอบคนรวย
ไม่ชอบคนหล่อไม่ชอบคนรวยค่ะ
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริง
ทำไมอะคะ
เพราะว่า
เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบถ้าเกิดคนหล่อคนรวยอ่ะเราเอาไม่อยู่ไง เพราะว่าก็รู้ๆกันอยู่ว่าผู้หญิงสมัยนี้ก็สวยๆก็เยอะเนาะผู้หญิงแรงๆก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากได้ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่รักเราจริง
อ้วนดำก็ได้
อ้วนดำ
อ้วนดำก็ได้มีพุงอ่ะนั่นเล็กชอบ
อันนี้เรื่องจริงแต่
เรื่องจริง
แฟนที่ผ่านมาก็หน้าตาดีหมดนะ
อ่าเหรอ <laughs> อ๋อใช่ค่ะมันอันนั้นก็คืออย่างที่บอกแหละว่าเขา perfect เกินก็เลยไม่เอาดีกว่า
ค่ะแต่ว่าตอนนี้โสด
ตอนนี้เรียกว่าโสดได้
กี่กี่เปอร์เซ็นต์คะที่ว่าโสดอ่ะถ้าร้อยหนึ่งอ่ะ
ถ้ากลางวันโสดกลางคืนไม่โสดเอ้ยเราเล่นเราเล่นก็โสดค่ะโสดโสดเลยโสดร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ตอนนี้คุยอยู่คนเดียวใช่ไหมคะ
ไม่ไม่คุยคุยแบบเหมือนวนๆมาเตาะมาแตะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะมันแบบ
คุณหลายคน
คุยหลายคนแต่ทุกคนคือแตะแตะ คือเหมือนเหมือนแบบมีเมนอยู่มีเมนก็คือมีผู้ชายหลายคนเออประมาณนั้น
ไม่ได้เผื่อเลือกหรืออะไรเลยอย่างเงี้ย
มันยังไม่มันยังไม่ไม่คุยกับใครแล้วคลิกร้อยเปอร์เซ็นต์ไง ดังนั้นค่ะขายของนะคะสามารถที่จะเข้ามาจีบได้เลยอย่างวันนี้นั่งมอเตอร์ไซค์มางาน
อ๋อเหรอ
ก็มีฝรั่ง คือคือนั่งมอเตอร์ไซค์นั่งมอเตอร์ไซค์มาเลยอะแล้วก็กลางสี่แยกก็มีฝรั่งมาขอไลน์เออแบบว่า
เอาแล้วเขาเขาทักยังไงเรานั่งมอเตอร์ไซค์อยู่อ่ะ
ไม่คือเขาอะลงลงจากมอเตอร์ไซค์คันหน้าแล้วก็ลงมาหาแย้ที่มอเตอร์ไซค์ข้างหลังแล้วก็มาขอไลน์เราก็เลยไม่รู้จะตอบไปว่าอะไรก็เลยตอบไปว่า มีผัวแล้ว เออแล้วเขาก็เลยเขาเข้าใจภาษาไทยเขาก็เลยเดินกลับไปแล้วก็เพื่อนเขาก็ตะโกนอะไรมาก็ไม่รู้แล้ววินมอเตอร์ไซค์ของแย้ก็เลยตอบกลับไปว่าเขามีผัวแล้ว
เออ
โหดมาก
อย่างตอนนี้พี่แย้มองไกลถึงเรื่องของการแต่งงานในอนาคตอีกคะ
เออ เอาจริงเรื่องการแต่งงานไม่คิดเลยไม่มีในหัวเลยเพราะรู้สึก <laughs>
อ๋อ
อย่างนี้จะเปลี่ยน target เป็นชาวต่างชาติเลยไหมคะ
จริงๆคุณไม่ ไม่เอาแต่ว่าหมอดูอ่ะชอบบอกว่าจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติแต่ถ้าเกิดว่าว่าลงจากมอเตอร์ไซค์มาขอไลน์เราที่วินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่โอเค
น่าจะเป็นว้าแดงพม่า
เออ ประมาณนั้นไม่แต่อันนั้นเขาเป็นฝรั่งเลยนะ
ว้า อ๋อเหรอ
เออ
ค่ะสวยสวยที่สี่แยกเนี่ยเหรอคะ
เออ สวยกลางสี่แยกนั่งนั่งวินมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
ดูดูเราจะเชื่อแบบหมอดูมากเพราะว่าครั้งที่แล้วเราก็หมอดูทักว่าห้ามพูดเราก็ไม่พูด ใช่ไหม
ก็ตอบเชื่อหมอดูไหมหรอประมาณหนึ่งเลยนะเออแต่ว่า ก็มีหมอดูก็คู่กับหมอเดาอ่ะบางทีเราก็เราก็ฟังแล้วก็เข้าข้างตัวเองเป็นหลักแล้วกัน
แล้วเราถามเขาไหมครับว่าแบบในอนาคตมีโอกาสที่จะแบบ
ไม่ไม่คิดจะแต่งงานเลยสักพักตัดภาพไปอีกสองปี แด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 
แล้วมีหลานด้วยเออสองปีอาจจะ
ไม่ไม่ไม่
เออ
มีหลานเลยก็ได้ป่ะ
เอ้ยแต่อันนี้พูดตรงๆนะว่าอยากอยากมีลูกนะ
อ๋อ
อยากมีลูกแล้วแก่แล้วกลัวมดลูกฝ่อ
อ่ะแล้วทำไมไม่อยากแต่งอะคะ
แต่งง ทำ คือเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรกับเรื่องเรื่องผู้ชายเท่าไหร่อ่ะเรารู้สึกเราไม่ค่อยมั่นใจเราอยากได้ลูกจากเขา นึกออกปะเอามามา featuring กับเราเสร็จปุ๊บเรามีลูกเราโอเคแล้ว <laughs> จบ
อ่าจบ
มันเข็ดจากครั้งเก่าหรือเปล่าพี่มันเลยไม่มั่นใจในรักแต่งงานใหม่หรือเปล่า
เข็ดจากรักครั้งเก่าหรือเปล่า จะคือจะว่าว่ารักครั้งเก่ามันแย่เลยก็ไม่ได้ เพราะก็มันก็ต้องมีมีอะไรดีๆบ้างเพราะว่าอยู่ด้วยกันตั้งนานได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าการแต่งงานมันเป็นแค่สัญลักษณ์แล้วอะสมัยเนี้ยเออไม่ไม่จำเป็นต้องแต่งงานก็ได้มีลูกเลยก็ได้ ไม่เปลืองเงินด้วย อาจจะแค่อากินเลี้ยงกันเล็กๆในครอบครัวก็พอ
อ่ะปล่อยนางไปอ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไป
แต่ว่าเซอร์ไพรส์